พักเรื่องเครียดๆดูน้องแบมบี้ก่อน
ดี
อ่า แบมบี้ เป็นไงบ้าง คือแบมบี้คือน่ารักมากอะบอกเลย บอกก่อนว่านาจะเลี้ยงสองตัวคือแบมบี้กับบ๊อบ แต่ว่าวันเนี้ยฮิปโปอะเอาปู่เตอร์ไปแล้วปู่เตอร์ร้อง
โทรมา ตามหาเพราะมันเดินรอบบ้านแล้วก็มองหา
ใช่ แล้วแอนนาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะมาอยู่บ้านด้วยกันเลยปะเดี๋ยวฉันทำบ้านแมวให้
อืมตอนนี้ตอนนี้เห็นไหมปู่เติมเงียบเลยนะไม่ร้องแต่ตอนอยู่บ้านฮิปโปอ่ะทั้งคืนไม่หลับ
หรอ
ไม่กินอะไรเลยด้วย แล้วก็นั่งมองอย่างเงี้ย มองเอียงคออ่ะเราก็รู้สึกน้องชายเราบอกสงสารน้อง บอกพี่เอาไปเอาไปอยู่กับครอบครัวเขาเถอะเพราะดูเหมือนเขาคิดถึงครอบครัว
อ๋อแบมบี้ก็ร้องบ๊อบก็ร้อง
อ่ะโอเค จบ
หรอ
เออตอนนี้ไม่ร้องแล้วเห็นปะเออ
เขาต้องอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่ต้องไปหาหมอแล้วนะ ปู่ต้องไปตรวจสุขภาพก่อน
ใช
เออเรื่องน้ำในหูอ่ะจะรักษายังไง
่
สามตัวนี้ก็คือจะเป็นแมวของโมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะอยู่กับเบิร์ด
อยู่กับพี่เบิร์ดเพราะว่า
ไม่เบิร์ดไอ้บวย
บวยจะอยู่กับเบิร์ด
พี่เบิร์ดรักบวยมาก
นะฮะ บ๊อบก็จะเป็นอะไรที่แบบน่ารักเลี้ยงง่าย